บทเรียนการเทรดที่ขาดทุนมากกว่า สาม ล้านดอลลาร์ คามิล เทรดเดอร์จากอัมสเตอร์ดัม ที่เริ่มต้นจากเด็กขายของเดินเคาะประตู สู่นักเทรดคริปโตมืออาชีพ เขาเริ่มทำงานขายตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ใช้ทักษะการขาย พัฒนา mindset ด้านความพยายามและไม่ยอมแพ้ แล้วนำเงินจากการขายมาลงทุนในหุ้นก่อนเข้าสู่ตลาดคริปโต เคยทำกำไรได้มหาศาลจากเหรียญลูน่าที่ราคาพุ่งจาก ศูนย์จุดสองหก เป็น หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เหรียญลูน่าล่ม สูญเสียเงินมากกว่า สาม ล้านดอลลาร์ในวันเดียว เขามองว่านี่เป็นบทเรียนราคาแพง มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ที่ซื้อประสบการณ์ เขาอ้างอิงจากหนังสือ Market Wizard ว่าเทรดเดอร์ระดับโลกเกือบทุกคนเคยล้างพอร์ตมาก่อน สิ่งที่เขาได้เรียนรู้คือ หนึ่ง ควรมีรายได้ประจำก่อนเทรดจริง เพื่อไม่ให้เทรดด้วยความกดดัน สอง ทุกเทรดคือบทเรียน จะกำไรหรือขาดทุนก็ได้ประสบการณ์ สาม อย่ากลัวการขาดทุน เขามองการขาดทุนว่าเป็นค่าเรียนรู้สู่การเป็นมืออาชีพ สี่ จงมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะเมื่อรู้ว่าทำไมต้องทำ วิธีการจะชัดเจนเอง ตอนนี้เป้าหมายของเขาคือทำรายได้ สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์จากตลาดคริปโต เขามั่นใจว่าถึงจะขาดทุนหนักแต่ก็สร้างกลับมาได้เสมอ ถ้าเรารู้วิธี ถ้าคุณชอบเรื่องราวแรงบันดาลใจในการเทรด ก็ติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ